ในส่วนของวิดีโอตัวนี้ผมก็จะมา อธิบาย ลงลึกขึ้นนะครับ ในส่วนของเรื่องของการพิมพ์งาน พร้อมกันหลาย ๆ ชิ้นนะครับ การทำ support นะครับการสร้าง adhesion บางทีเรามีพื้นที่ยึด หรือว่าพื้นที่วางงานเนี่ยมันเล็กนะครับ เราสามารถทำยังไงเนี่ยให้เวลามันปริ้นแล้วเนี่ยมันติดนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอนี้ก็จะมาสอนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับผม จะมาบอกว่าการเอาโมเดลเข้าเนี่ยเราสามารถเอาโมเดลเข้าหลายตัวได้พร้อมกันเนอะก็คือกด Open นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกโมเดลนะครับผมจะเลือก 3 ชิ้นนี้เลย นะครับ กด Open จะสังเกตว่าโมเดลเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาเองนะครับ ทีเนี้ยเราสามารถจับวางได้นะ ก็คือตอนนี้มันอยู่ในโหมดของ rotate ใช่ไหมเราก็ต้องเปลี่ยนเป็น move ก่อนนะครับ หรือว่าใครจะกด T ก็ได้นะครับ เป็น shortcut ตัว T นะ ทีเนี้ยข้อเสียของโปรแกรม Cura ตอนนี้นะครับ ก็คือถ้าผมเอาโมเดลเนี่ยวิ่งเข้าไปซ้อนกันเนะ เนี่ยเวลาปริ้นเนี่ยมันปริ้นซ้อนกันเลยนะครับ ก็คือถ้ากดสไลด์เนี่ยมันซ้อนกันเลยนะครับ ซึ่งมันจะมีปัญหาเนะก็อันเนี้ยก็ต้องเช็คนิดนึงนะครับ เห็นไหมเวลาปริ้นเนี่ยถ้าผมดู simulation เนี่ยมันซ้อนกันเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยต้องคอยดูนะครับ บางทีเนี่ยมันอาจจะแตะกันนิดนึงนะครับ แต่ก็ปริ้นมาก็อาจจะเสียได้นะครับทีนี้ถ้าทำยังไงล่ะครับ ถ้าเราต้องการเช็คนะครับว่าโมเดลมันซ้อนไม่ซ้อนหรือว่าอะไรเนี่ยหรือให้โปรแกรมมันจัดการ arrange ให้กดคลิกขวานะครับ มันจะมีคำว่า arrange all model นะครับ กด arrange ครับ โปรแกรมมันจะทำการ แยกโมเดลให้เห็นไหมมันจะมีช่องว่างอยู่นะ แต่มันพยายามจะวางให้มันชิดที่สุดนะครับ เพื่อจะได้วางงานได้เยอะๆนะครับ อันนี้ก็คืออีก trick หนึ่งนะครับ ถ้าเรามีโมเดลหลายตัวเนะ เราสามารถใช้โปรแกรมใช้คำสั่ง arrange all model ได้นะครับ หรือนะครับผมต้องการพิมพ์งานชิ้นนี้หลายๆตัวนะครับ ผมอาจจะคลิกขวานะครับ แล้วเลือกคำว่า multiple select model นะครับ จะเป็นการเพิ่มจำนวนเนอะหรือว่า copy นะครับ สูตรมันจะเป็น n บวก1หมายความว่าถ้าผมเลือกตัวนี้เป็น1นะครับ มันจะ copy เพิ่มมาอีก 1 ชิ้นนะครับ รวมตัวมันเองเป็น2นะครับ ถ้าผมอยากได้4นะครับ ผมต้องใส่3นะครับ จะเป็น3บวก1ตัวมันเองนะครับ กดโอเคปุ๊บลองดูเห็นไหมมันก็จะเป็นตัวมันเองอีก 3 ชิ้นขึ้นมานะครับ ก็จะกลายเป็น4นะครับ อันนี้ก็ลองไปเล่นดูนะครับ ทีนี้ถ้าจะลบทำยังไงครับ คลิกที่โมเดลกด delete ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้มันน่าจะค้างไปละเดี๋ยวคือมันน่าจะเป็นบั๊กของซอฟต์แวร์เดี๋ยวผมขอปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ คือถ้าเป็น Windows น่าจะเสถียรกว่านะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวโปรแกรม 3D ส่วนใหญ่เขาจะออกแบบบน Windows นะครับ โหลดโมเดลใหม่นะครับ โอเค ผมโหลด 4 ตัวเลยนะ กดโอเคนะครับเดี๋ยวขอบอกนิดนึง ส่วนใหญ่ใครถามว่า เอ้ย แล้วมันเลือกมันสามารถเอาไฟล์อะไรได้มาบ้างนะครับ เนี่ยครับ ไฟล์ที่มันสามารถโหลดได้นะ ส่วนใหญ่จะเป็น STL ไฟล์นะครับ ส่วนไฟล์อื่นๆเนี่ยจะเป็นไฟล์ภาพไฟล์อะไร บางคนสงสัย เฮ้ยทำไมมันพิมพ์ภาพได้ด้วยเหรอ มันไม่ถึงขนาดพิมพ์ภาพนะครับ มันจะเป็นลักษณะเป็นภาพพวก lithoplane นะครับ ซึ่งไฟล์ lithoplane คืออะไร การทำการพิมพ์ lithoplane คืออะไร เดี๋ยว ลองไป search ในเว็บไซต์ผมก็ได้ ผมมีเขียนบทความเอาไว้อยู่นะครับผม ว่า เอ้ย เราอยากทำเป็นภาพคล้ายๆกับ lithoplane ก็คือมันจะพิมพ์เหมือนกับเป็นภาพ ที่ใช้ gray scale นะครับ เฉดขาวดำเนี่ย เฉดขาวเทาดำเนี่ย มาทำให้มันเป็นภาพนูนต่ำเวลาเอาไฟส่องผ่านนะครับ มันก็จะมองเห็นเป็นภาพขึ้นมานะครับ อันนี้เรียกว่า lithoplane นะ อันนี้เอาง่ายๆก่อนนะครับ ก็คือเอาเป็น STL เป็นหลักนะครับ กด Open นะครับ พอโหลดเสร็จปุ๊บ ผมก็จะให้ arrange all model เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ ทีนี้ เหมือนเดิมครับ เราก็แค่จัดการนะครับ ปรับมุมในการพิมพ์นะครับ หมุนงานเอานะครับ ว่าต้องการแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลบทิ้งนะครับ ก็คือกดที่โมเดลนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม delete ได้เลยนะครับ delete นะครับ สามารถลบทิ้งได้เลยนะครับ หรือว่าจะคลิกขวาแล้วกด delete ก็ได้นะครับ delete select model ก็ได้นะครับ อ่ะตัวอย่างเดิมนะครับอ่ะทีนี้ ผมจะมาพูดถึงเรื่อง support บ้างนะครับ support คือการสร้าง ตัวค้ำนะครับ ผมให้นึกอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสิ่งที่ผมสอนกับลูกค้าบ่อยๆนะครับ เวลา support คืออะไรแล้วกัน ผมให้นึกถึงลองจินตนาการว่าเรากำลังสร้างบ้านนะครับ เราสร้างบ้านเราจะสร้างบ้าน 2 ชั้นนะครับ เราสร้างชั้น 1 เสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องการสร้างชั้น2นะครับ วิธีการสร้างชั้น2เนี่ยนะครับ เราจะต้องทำตัวค้ำขึ้นมาก่อนนะครับ ภาษาบ้านๆเรียกว่านั่งร้านแล้วกันนะครับเขาก็ก่อเป็นนั่งร้านขึ้นมาเนะพอก่อเป็นนั่งร้านเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เอาแผ่นไม้ปูเสร็จปุ๊บเขาเทปูนออก เทปูนลงไปที่แผ่นไม้ใช่ไหมพอปูนมันแห้งเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็ได้เป็นชั้น 2 แล้วเขาก็รื้อนั่งร้านออกนะครับ ซึ่งตัวนั่งร้านเนี่ยมันก็คือ support นั่นแหละนะครับ ทีเนี้ยในโปรแกรมSlicer เนี่ยมันก็สามารถสร้างไอ้พวกนั่งร้านพวกนี้ขึ้นมาได้เองอัตโนมัตินะครับ แต่มันสามารถกำหนดค่าได้ด้วยนะว่าจะเอามากเอาน้อยเนี่ย เดี๋ยว จะสอนในอีกวิดีโอหนึ่งแล้วกันนะครับ ทีนี้เนี่ย ผมจะมาอธิบายว่าการวางงานเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็ ทำให้มีการสร้าง support ขึ้นมานะครับ อย่างเช่นตัวอย่างเอาง่ายๆเลยครับโมเดลตัวเดิมเนี่ยผมพูดง่ายๆนะผมแค่กดสไลด์นะแล้วเดี๋ยวเรามาจำตัวเลขกันนะว่าไอ้ตัวนี้ใช้เวลาพิมพ์เท่าไหร่นะครับตัวนี้ใช้เวลาพิมพ์4ชั่วโมง33นาทีนะใช้เส้นพลาสติก41กรัมนะครับ ทีเนี้ยท่าทางในการปริ้นเนี่ยมันจะกระทบหลายๆอย่างนะครับแค่เปลี่ยนมุมนิดนึงเองนะครับ มันสามารถทำให้เวลาปริ้นเนี่ยเพิ่มมากขึ้นได้นะครับรวมถึงเส้นพลาสติกที่ใช้เนี่ยอาจจะมากขึ้นด้วยนะครับอ่ะนะครับทีนี้เรามาเปลี่ยนท่าทางในการปริ้นมั่งผมบอกว่าผมโดนบังคับว่าผมต้องพิมพ์ท่านี้นะครับ ผมจะใช้ฟีเจอร์ select face นะ ผมจะเลือก face นี้นะครับปึ้งลงมานะครับผมทำให้ดูก่อนนะครับผมกดสไลด์นะครับทีเนี้ยผมเปลี่ยนท่าทางในการพิมพ์นะอันเนี้ย เวลายังเท่าเดิมอยู่นะยังไม่ได้เปลี่ยนมากนะครับแต่นะครับเรามาดูครับว่า หลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันสามารถพิมพ์ได้ไหมนะครับ อันนี้คือพิมพ์ท่านี้นะจับคว่ำเฉยๆนะครับพลิกลงมานะเดี๋ยวเราให้ย้อนดูก่อนก็คือท่านี้นะครับพลิกลงมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมเลื่อนขึ้นครับ พอมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยสังเกตนิดนึงนะมันจะมีจุดหนึ่งที่มันเริ่มแบบเนี่ยเห็นไหมครับ layer ที่132เห็นไหม มันจะมี มาแล้วนะครับชิ้นนี้นะครับผมถามว่าถ้าผมฝืนพิมพ์ไปเนี่ยนะครับ งานตัวนี้จะเสร็จไหมนะครับโอกาสเสร็จเนี่ยศูนย์เลยบอกเลยตรงนี้พิมพ์ไม่ได้นะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าถึงตรงช่วงนี้ พอถึงเวลาที่หัวพิมพ์มันเดินฟืดฉีดพลาสติกออกมาเนี่ยพลาสติกไม่มีอะไรมารับนะมันก็จะย้อยลงไปข้างล่างนะครับ พอมันย้อยลงไปเนี่ยไอ้ชั้นต่อไปเนี่ยไม่มีอะไรมารับอีกมันก็เริ่มย้อยลงไปเรื่อยๆทับกันไปเรื่อยๆทับกันไปเรื่อยๆนะครับจนตรงนี้มันงานมันเสียไปเลยนะครับทีเนี้ยวิธีการแก้ทำยังไงครับถ้าอยากบอกว่าเราต้องการพิมพ์ท่านี้เท่านั้นนะครับ กลับไปที่หน้าตั้งค่านะครับเสร็จแล้วกด support ครับติ๊กถูกไว้เฉยๆเองนะครับแล้วก็สไลด์ใหม่ครับ พอกดสไลด์ใหม่เนี่ยโปรแกรมมันจะทำการสร้างนั่งร้านหรือ support ขึ้นมาให้เองนะครับเราลองดูครับ ปื๊ดเห็นไหม ตรงนี้คือไอตัวนั่งร้านที่ทางโปรแกรมมันทำให้นะครับ มันก็จะขึ้นไปค้ำให้ นะครับ ขึ้นไปค้ำให้เห็นไหมพอพิมพ์เสร็จปุ๊บมันไม่ใช่ว่ามันจะติดกันทีเดียวเลย นะครับ ก็คือมันจะมีช่องว่างอยู่นิดนึงนะครับเราสามารถแยกมันออกได้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเส้นพลาสติกที่ใช้ด้วยนะบางยี่ห้อก็แกะไม่ออกนะครับต้องดูเส้นด้วยนะ ก็คือตรงนี้จริงๆมันต้องแกะออกได้นะครับ ตรงนี้มันสามารถตั้งค่าได้นะครับจริงๆแล้วถ้าใครแบบ อยากลงลึกเนี่ยมันสามารถตั้งระยะห่างได้นะว่าอยากให้ support ชิดกับงานแค่ไหนเนี่ยมันตั้งได้หมดนะครับแต่ตรงนี้เอามือใหม่ก่อนนะครับตรงนี้เรียกว่า support นะครับพอพิมพ์เสร็จปุ๊บเราก็ฉีกตัวนี้ทิ้งหรือว่าแกะตัวนี้ออกนะครับก็จะได้งานมานะครับแต่ทีนี้เรามาดูเวลากันนะครับ แค่เปลี่ยนท่าทางการพิมพ์งานนะ เราก็ใช้เวลาพิมพ์มากขึ้นนะครับ7ชั่วโมงนะครับจากเมื่อกี้4ชั่วโมงนะเพิ่มมา3ประมาณ3ชั่วโมงนะ แล้วก็เส้นพลาสติกเมื่อกี้41กรัมนะครับพอใช้ support ปุ๊บ มันพลาสติกมากขึ้นอีกนะครับ เห็นไหมอันนี้คือ support นะให้ดูง่ายๆแค่เปลี่ยนท่าทางการพิมพ์นะเราก็ได้ เวลาที่การพิมพ์ต่างกันนะครับเอาใหม่นะครับ เปลี่ยนท่าใหม่ บอกไม่เอาท่านี้ละเอาอีกท่าหนึ่งแล้วกัน เอาเป็นท่านี้ ท่านี้ เหมือนกันครับถ้าผมเอา support ออก แล้วผมไปกดไปสไลด์เนี่ยนะครับ เรามาดูกันนะ Preview นะครับ ปึ๊บสไลด์ดูครับ ตรงนี้เห็นไหมมันอยู่ๆมีรอยเลยเห็นไหม ไอเนี่ยหายแน่นอนครับ อันนี้คือหัวพิมพ์มาวิ่งมาพิมพ์นะ แต่ถามว่าพิมพ์แล้วไปไหนครับพิมพ์แล้วมันก็ร่วงลงไปหมดครับผม มันไม่มีอะไรมารับมันครับ มันก็ร่วงลงไปหมดฉะนั้นเนี่ยที่ผมบอกว่าเวลาเราทำการสไลด์นะครับเราต้องมาเช็คตัว preview ด้วยนะครับเพราะว่าเราจะเห็นไอ้พวกไอ้เนี่ยจุดแบบที่มัน จุดอ่อนผมเรียกว่าจุดอ่อนแล้วกันบางทีมันพิมพ์ไม่ได้นะครับโปรแกรมมันไม่ได้ฉลาดที่ขนาดที่ว่า เฮ้ยมันจะทำให้เองอัตโนมัติไม่ใช่นะครับมันอยู่ที่คนใช้เป็นหลักนะครับแต่ถามว่ามันมีแบบตัวแบบ criteria ที่แบบว่าเฮ้ยตรงนี้เขาเรียกว่าส่วนยื่นส่วนเกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเตือนอยู่เหมือนกันนะครับ แต่อันเนี้ยถ้าผมบอกเลยมือใหม่ไม่แน่ใจให้กด support เป็น on ไว้ก่อนเลยครับ นะครับ จะโมเดลท่าไหนก็แล้วแต่กดไปก่อนเลยนะครับเพราะว่า มันจะมี criteria บางตัวที่มันทำงานนะครับ อย่างอันเนี้ยมันก็จะทำงานนะครับมันก็จะสร้าง support ให้ คือถ้ามันเกินองศาที่มันกำหนดในโปรแกรมนะครับเดี๋ยวมันสร้างให้เองนะครับแต่ถ้าอันไหนไม่เกินเนี่ยมันก็จะไม่ทำให้นะครับ อันนี้ก็ถ้าอย่างนี้พิมพ์ได้ละ นะครับอันนี้คือในส่วนของ support เนอะในส่วนของ support ก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนหัวข้อสุดท้ายนะครับ adhesion นี่คืออะไรนะครับกลับมาที่โมเดลตัวเดิมนะ ผมบอกว่า ตอนแรกที่ผมบอกว่าให้เอาหน้ากว้างสุดลงพื้นใช่ไหมจำได้ไหมก็คือเอาหน้าเนี่ยเวลาพิมพ์ 3D เนี่ย ของแบบประเภทพลาสติกเนอะเอาหน้ากว้างสุดลงพื้นแต่บางทีเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยมันมีบางอย่างที่เราจะต้องพิมพ์ท่านี้เท่านั้น เนี่ยผมพลิกเนี่ยถ้าผมกดสไลด์เนี่ยจะสังเกตว่าพื้นในการยึดติดนะครับมันจะน้อยกว่า ท่าเมื่อกี้นี้นะครับ แถมมันแบ่งกันสองข้างด้วยนะครับ ลองนึกถึงเก้าอี้ก็ได้เก้าอี้สี่ขาครับเก้าอี้มันก็จะเป็นขาเล็กๆเนอะถ้าผมไปพิมพ์ลักษณะอย่างนั้นเนี่ยโอกาสที่งานขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะหลุดออกได้นะครับฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมตัว Slicer เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของฟีเจอร์คำว่า adhesion ให้นะครับพอกดเข้าไปนะครับแล้วกดสไลด์ใหม่นะครับ มันก็จะทำการสร้างผมเรียกพังผืดนะ ก็คือเพิ่มพื้นที่ผิวให้กับตัวงานนะครับประมาณ1 layer นะครับหรือว่า1ชั้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาแกะออกนะครับตัวนี้จะช่วยให้ตัวงานเนี่ยยึดติดกับตัวแผ่นฐานได้แน่นขึ้นนะครับ ก็ มันเหมาะกับอะไรบ้างนะครับเหมาะกับชิ้นงานที่แบบจุดยึดเล็กๆนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เหมาะก็คือประเภทที่พิมพ์ ABS นะครับ ABS เนี่ยมันหดตัวง่ายนะครับพวก ABS ASA เนี่ยการใช้ adhesion นะครับก็จะช่วยให้ตัวงานเนี่ยมันโดน ติดหยุดกับฐานนะครับ ไม่ดีดขึ้นนะครับผมก็จะพอจะช่วยได้เหมือนกัน ถ้าใครพิมพ์ ABS บ่อยๆนะครับ ก็ให้เปิดฟีเจอร์นี้ไว้ด้วยก็จะช่วยได้นะครับทำให้ตัวงานเนี่ยมันไม่แอ่นขึ้นมานะครับอ่ะทีนี้ในส่วนของตัวนี้เนี่ยก็จะมีเท่านี้นะครับ support กับ adhesion นะครับ ทีนี้อยากศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของทางร้านนะครับ ชื่อว่า support นะครับ support siamreprap นะครับ ขึ้นต้นด้วย support เนอะแล้วก็ชื่อเว็บนะครับ .com นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีในส่วนของคำว่า Cura นะครับ โปรแกรม Cura นะครับ เรากดเข้าไปครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของโปรแกรมCura ซึ่งที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้คือตัว Creality Slicer เนี่ยมันเอา Cura มาใช้นะครับ เราก็สามารถไปดูdetail ได้นะครับ เวลาดูเนี่ยผมให้ดูตั้งแต่EP 3 EP 4 ไปเลยนะ 1 2 นี้ไม่ต้องใช้ละนะครับ หรือใครจะย้อนไปดูก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้เนี่ย ผมจะอธิบายรายละเอียดเยอะขึ้นนะครับ ตั้งแต่เรื่องของความแตกต่างของค่าต่างๆนะครับ เป็นทั้งวิดีโอนะครับ แล้วก็เป็นทั้งบทความนะครับ ก็ลองมาศึกษากันดูนะครับว่า เราสามารถเรียนรู้ได้อะไรได้จากโปรแกรมนี้บ้างนะครับ สามารถปรับอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่ง ตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับไม่ต้องสนใจรุ่นเครื่องนะ คือเราเอาสนใจแค่ตัวพารามิเตอร์หรือว่าค่าต่างๆของโปรแกรมนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกันหมดเลยนะครับเราก็สามารถดูวิดีโอได้นะ ก็ลองดูกันนะครับ ลองดูกันนะครับ ส่วนถ้าใครมีปัญหาก็ add ไลน์บริษัท แล้วก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับทีนี้ ผมขอลงอีกนิดนึงนะครับไอ้พวกค่าต่างๆเนี่ยจริงๆไม่ได้มีแค่นี้เนอะถ้าเรากด custom นะครับ เราสามารถตั้งค่าอะไรได้เยอะมากเลยนะครับ ซึ่งตรงทั้งหมดเนี้ยผมมีอธิบายเป็นภาษาไทย กับตัวเว็บไซต์ที่ผมทำ support เอาไว้นะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ก็ลองไปศึกษากันดู